หนูมีความสุขแทนเฮียมากๆเลยครับ หวังว่าเมื่อกี้เฮียจะได้ยินนะครับ <laughs> ก็ <laughs> เฮิบครับเฮิบแล้วครับ ก็วันนี้วันเกิดเฮียครับ เป็นวันที่พิเศษของเฮียมากๆเลย เป็นวันที่มีแค่วันเดียวใน1 ปีครับ แล้ววันนี้หนูก็ดีใจมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในวันเกิดเฮียเหมือนกันครับ แล้วก็ได้มาร้องเพลงเพลงนี้ให้เฮียแล้วก็ให้ทุกๆคนด้วยครับ ก็หวังว่าในอีก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ปีข้างหน้าหนูก็จะได้ อยู่ในวันเกิดเฮียเหมือนกันนะครับ หวังว่าจะได้ยินนะครับ แต่ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่า ครับก็ มีคนบอกว่าตอนนี้เฮียเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวหนู <laughs> ไปแล้วนะครับ <laughs> ก็ไปดูโชว์ต่อไปของเฮียดีกว่าครับ บอกเลยว่า สุดยอดครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ